ธันวาพร้อมหรือยัง
ของเรียครับ
พร้อมหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาอยู่กับครอบครัวธันวา แฟมิลี่ วันนี้นะคะคุณแม่ก็นี่เลยค่ะสั่งพัสดุกล่องใหญ่นี่นะคะ มาให้น้องธันวาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะว่ามันคืออะไรในกล่อง โอเคธันวาพร้อมหรือยัง
ของเรียครับ
พร้อมหรือยัง อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
อุ้ยขนม
ใช่แล้ว
นี่ขนมอ่ะ
<laughs> ธันวาดีใจ นี่นะคะมันก็คือขนมของน้องธันวานั่นเอง โอ้โหดูดูนี่อยากกินอยากกินโอเคโอเคพี่เกียวแกะให้น้องหน่อย
อันนี้พี่จะแกะให้
<laughs> ธันวาเขาจำได้นะคะ ว่าเขาเคยกินเนาะเขาก็เลยแบบว่าตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้กินมาหลายวันแล้วนะขนมมันหมดพอดี
โอ้ ยอยากกินเหรอครับ
อันนี้ทุกอย่างที่คุณแม่สั่งมาก็คือขนมละลายในปากเลยนะคะ เด็กสามารถกินได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีรสอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ อันนี้รสส้ม
อันนี้เหรอลูก อันนี้เป็นรสส้มกับอะไรคะ สตรอเบอรี่รวมกันค่ะนี่นะคะ
อ๋อ สตรอเบอรี่
ขนมก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่กล่องเนาะ ก็จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นรสมะม่วงนะคะ มะม่วงกรอบนะคะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่กรอบอีกหนึ่งแบบ
สตรอเบอรี่อันนี้นะคะ สตรอเบอรี่กรอบ
ใช่แล้ว อันสองแบบนี้นะคะ น้องธันวาชอบทานมากเลยนะคะ มันละลายในปากแบบแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะคะ แล้วเป็นผลไม้แท้ด้วยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเขาเขียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนเด็กสามารถกินได้
มีหลายกล่องมาก
คุณแม่เหมามาแบบนี้เลย นี่
เยอะ
เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยให้น้องธันวาทานดีกว่า ใส่ถ้วยนี้ครับ
ว้าย
ว้าย รออย่างใจจดใจจ่อเลยนะ พี่เกดเทใส่ถ้วยให้น้องเลยครับ นี่นะคะ รูปแบบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ พอดีคำพอดีนิ้ว พอดีมือนะคะ ตอนนี้ธันวาก็ทานเองแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้มีฟันอยู่แปดซี่นะคะ อ่า คนไหนฟันขึ้นน้อยอยู่ก็สามารถทานได้นะคะ เพราะว่ามันละลายในปากเลย ยกมือขึ้นเหรอ <laughs> อารมณ์ดีแล้วเห็นไหมได้ได้ขนมแล้วอารมณ์ดีเลยใช่ไหมครับ โอเคค่ะทุกคนและคลิปนี้นะคะแม่เกดก็มารีวิวขนมของน้องธันวาให้แม่ๆได้ดูกันนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีลูกแล้วมีลูกกำลังโตนะคะกำลังเคี้ยวกำลังหยิบจับเนาะฝึกเคี้ยวฝึกทานอาหารนะคะ ก็สามารถไปสั่งได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ละลายในปากแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องธันวาด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>